สวัสดีครับโอ้โหเสียงดัง แค่นี้พอเนาะ ตอนนี้เราจะเรียนในสุภาษิตบทที่สิบห้าข้อ สิบสามนะครับ ข้อเดียวสั้นๆแต่เปลี่ยนชีวิต สุภาษิตบทที่สิบห้าข้อสิบสาม ถ้าพี่น้องมีพระคัมภีร์เปิด ถ้าพี่น้องสามารถขึ้นข้างบนได้ก็ขึ้นขึ้นจอมีไหม สุภาษิตสิบห้า สิบสามอ๋อยังไม่มีโอเคไม่เป็นไร พระวจนะของพระเจ้าบอกว่าจิตยินใจยินดีทำให้ใบหน้าแช่มชื่น แต่เมื่อไรแต่เมื่อใจเศร้าหมองดวงจิตก็สลายอีกครั้งหนึ่งนะครับ สุภาษิตบทที่สิบห้าข้อสิบสามใจยินดีทำให้ใบหน้าแช่มชื่น แต่เมื่อใจเศร้าหมองดวงจิตก็สลายนะครับให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าขอพระองค์ ทำอัศจรรย์ เกินกว่าที่เราจะขอและคิดได้ ชำระเราโดยพระโลหิตของพระองค์ และประทานความเข้าใจกับเราโดยพระปัญญาของพระองค์ ขอพึ่งพาพระองค์ด้วยกันในเช้าวันนี้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ในพระวจนะพระเจ้าบอกว่าใจยินดีทำให้ใบหน้าแช่มชื่นพี่น้องสามารถจะสำรวจ ใจพี่น้องได้ด้วยการดูหน้ากระจกนะครับ หน้าเรายิ้มหรือหน้าเราไม่ยิ้มนะครับ วิทยาศาสตร์เนี่ยบอกว่ามนุษย์แตกต่างจากสัตว์นะครับ เพราะมนุษย์มีกล้ามเนื้อยิ้มนะครับเราเรียกว่า mimetic muscle นะครับมีกล้ามเนื้อยิ้มเนี่ยยิ้มเป็นไหมครับ ยิ้มเป็นไหมครับยิ้มได้ไหมครับ ถ้าคนที่ไม่ได้ยิ้มบ่อยๆเนี่ยเวลายิ้มแล้วมันจะแห้งๆยิ้มยิ้มเหมือนฝืนยิ้มอ่ะ แต่ถ้าเราเราฝึกยิ้มทุกวันนะครับยิ้มยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม ถ้าบอกว่า นักวิทยาศาสตร์บอกว่าแม้แต่เราฝืนยิ้ม สมองของเราอ่ะมันก็สั่งการให้หลั่งสารแห่งความสุข อ่าเวลาพี่น้องแกล้งยิ้มหน้ากระจก สมองเนี่ยมันถูกสั่งการจากการขยับกล้ามเนื้อ ของเรา นะครับ ถ้าเราบอกว่าไม่มีความสุขเลยทำไมมันเศร้านะพี่น้องก็ไปยิ้มยิ้มบ่อยๆคิดถึงเรื่องดีๆคิดถึงอาหารอร่อยๆคิดถึง อะไรที่แบบ มีคนพาเราไปเที่ยวคิดถึงวัยคิดถึงวัยเด็ก คิดถึงเหตุการณ์ที่มีความสุขเมื่อพี่น้องยิ้มนะครับ มันหน้าเราเนี่ย ไอ้รอยยิ้มของเราที่มันยิ้มขึ้นเนี่ยมันจะหลอกสมอง ให้หลั่งสารแห่งความสุขนะ แต่ในทางตรงกันข้ามเวลาคนมีความเศร้าใจใช่ไหมเราก็เลยไม่ยิ้ม พอเราไม่ยิ้มนานๆเนี่ยร่างกายมันก็ถูกสั่งการที่สมองว่าเขาไม่มีความสุขเขาไม่มีความสุขเขามีความทุกข์หน้าเราก็จะอมทุกข์ พี่น้องเคยเห็นคนหน้าอมทุกข์ไหม เวลาพี่น้องดูหน้ากระจกพี่น้องจะเห็นหน้าอมทุกข์ก็คือหน้าที่ไม่มีความสุข บางคนเราเจอเขาในลิฟต์นะครับ เรารู้ได้คนนี้มีความทุกข์ในชีวิตมากเพราะหน้าเขามันมันมีร่องรอยของความทุกข์นะครับ และพระคัมภีร์บอกว่าใจยินดีเนี่ยทำให้ใบหน้าแช่มชื่น คือพระเจ้าเนี่ยได้ให้สถานการณ์ในชีวิตของเราเนี่ยเพื่อให้เรามีความยินดีนะครับอย่างเช่น นะครับอะไรบ้างที่ทำให้พี่น้องยินดี อะไรบ้างครับ ปัญญาจารย์บอกว่ามีสิ่งที่ทำให้มนุษย์มีความสุขคือกิน ดื่มและทำงานนะครับ กินดื่มและทำงาน พี่น้องถ้าพี่น้องอยากมีความสุขพี่น้องต้องกินสิ่งที่พี่น้องอยากกิน นะบางคนบอกว่าเสื้อขาดได้ แต่ขาดหมูกระทะไม่ได้ <laughs> เพราะหมูกระทะเยียวยาทุกสิ่ง <laughs> เออ ก็คือว่ามันมันจะมีบางอย่างที่พี่น้องมีความสุขบางคนมีความสุขเมื่อไปเดินเที่ยว บางคนมีความสุขเมื่อไปเดินบนหญ้านะบางคนมีความสุขเมื่อไปเดินริมทะเล บางคนมีความสุขเมื่อได้เล่าอะไรบางอย่างให้กับบางคนฟัง นะครับ อะไรที่พี่น้องมีความสุขอ่ะขอคนละอย่างหนึ่งนะครับ มิตร งาน งานที่เราอยากทำเราก็มีความสุข มีคนถามผมว่าอาจารย์เราควรทำงานอะไรดีผมจะบอกว่าถ้าคุณทำงานไหนแล้วคุณสามารถทำได้ทั้งวันทำแล้วเพลินเนี่ย อันนั้นแหละ คืองานที่มีความสุข แต่บางคนทำงานเนี่ยนับเวลาว่าเมื่อไหร่มันจะหมดเวลาสักทีอันเนี้ยไม่มีความสุข นะถึงจะได้เงินเดือนก็ไม่คุ้มไม่คุ้มกับ ที่ไม่มีความสุข นะบางคนเนี่ยเขาชอบทำอาหารถ้าเขาได้ทำอาหารแล้วมีคนกินแล้วมีความสุขเขาก็จะมีความสุขก็คือบางอย่างที่เราทำมันมีความสุขอ่ะ เอาบ้านที่แบบรักกันมีความสุขโอ้นะ happy house โอเค นะถ้าถ้าจะแต่งงานก็อย่าหาคนที่มาทะเลาะกันนะบ้านจะไม่มีความสุข <laughs> เอ่อคุณปิมนะครับ อะไรที่มีความสุข นมัสการพระเจ้าโอ้โหเยี่ยมเยี่ยมอันนี้ดีอ่ะ วี ใช่ทำอะไรแล้วมีความสุข ปฏิบัติคนอื่นโอ้ดีเดี๋ยวเราเรียกใช้บ่อยๆ พี่ก้าล่ะครับอะไรที่ทำให้มีความสุข ได้เจอเพื่อนๆได้คุยกันอ่าลุงแมวนะครับ ได้ทานข้าว ได้อ่านข่าวอ่านข่าวมันมีความสุขตรงไหนคนนั้นยิงคนนี้ อาจจะแบบชอบเอ่อดูข่าวดีๆนะอ่ะ แนท อ๋อทำอาหารแล้วกินอาหารที่ตัวเองทำโอ้นายก็ดีนะอ่ะ คุณชมพู่อาริยา อะไรนะ จัดค่าย การให้โอ้ดีผมชอบรับครับ อ่ะ อาจีมครับ เห็นคนรักกันก็มีความสุขอืมโอเคเอาฝั่งนี้มั่งฝั่งนี้มั่ง พ่อเกษมนะครับ ซื้อของให้ภรรยามีความสุขภรรยาแล้วครับ อ๋อ อ่า อ๋อโอเคก็มีความสุขเลย อ๋อขอบคุณพระเจ้า ก็มีความสุขแล้ว อ่าคุณยายนะครับ ทำอะไรมีความสุขครับ ไม่ได้ยินเลยครับ เอาคุณคุณแม่ช่วยฟังให้หน่อยคุณยายว่าอะไรนะ เอาฟังแล้วพูดแทนก็ได้อะไรครับ ที่ได้มาเชื่อพระเจ้าโอ้โหเยี่ยมยอดนะครับอ่ะพี่ไพบูลย์ครับ อ่ะ ฟังเพลงมีความสุขโอเคถ้าถามทั้งหมดก็จะเดี๋ยว ไม่ได้สอนนะครับ พี่น้อง พระคัมภีร์บอกว่าใจยินดีทำให้ใบหน้าแช่มชื่นนะครับ จริงๆพระคัมภีร์บอกว่าอะไรนะ Merry heart does good like a medicine หมายความว่าใจร่าเริงเป็นยาอย่างดีนะครับ ใจร่าเริงเป็นยาอย่างดี ถ้าถ้าเรายิ้มทุกวันพี่น้องเราจะไม่ป่วย นะครับยิ้มทุกวันเราจะไม่ป่วย ถึงว่าแม้ว่ามันไม่มีเรื่องน่ายิ้มเราก็สามารถคิดได้พี่น้อง คิดคิดถึงความดีของพระเจ้าคิดถึงพระเจ้าตอบคำอธิษฐานคิดถึง เหตุการณ์อย่างบางคนได้หลานโอ้ได้หลานดีใจนะครับคิดถึงเหตุการณ์นั้นนะครับ บางทีเราไม่ต้องเอาเหตุการณ์ปัจจุบันก็ได้บางทีเอาเหตุการณ์ในอดีตก็ได้ มีไหมเหตุการณ์ในอดีตที่เรามีความสุข บางคนคิดถึงตอนเด็กโอ๊ยแม่ซื้อจักรยานให้มีความสุข เอาเอาเหตุการณ์ที่เรามีความสุขเนี่ย มา ใส่ในใจนะครับเข้าใจไหมเอามาใส่ในใจพระคัมภีร์เนี่ยบอกว่าทำให้ใบหน้าแช่มชื่นคือพอเรามีความสุขเรายิ้ม พอเรายิ้มปุ๊บมันหลอกสมองนะนักวิทยาศาสตร์บอกมันหลอกสมองทำให้สมองเชื่อว่า เรามีความสุขและมันก็จะหลั่งสาร ที่เราอ่ะรู้สึกว่ามีความสุขหรือร่างกายรู้สึกแข็งแรงรู้สึกดีเนี่ยเกิดขึ้นจาก ร่างกายเนี่ยมันหลั่งสารนะครับมันจะมีโดพามีนมีสารนู้นสารนี้หลายตัวนะครับหลั่งสารในร่างกายของเรา ทำให้ร่างกายของเราเนี่ย แข็งแรงนะครับมีใครเป็นภูมิแพ้ไหมครับ เป็นภูมิแพ้บ่อยๆป่วยบ่อยๆนะครับอ่านั่นนะคนเจ้าของภูมิแพ้มาแล้วครับ การที่เราเราป่วยบ่อยๆเป็นหวัดบ่อยๆเนี่ยเป็นรากอันหนึ่งก็คือรู้สึกขาดความรัก นะ บางคนอาจจะบอกโอ้ไม่ขาดความรักหรอกแต่งงานแล้วไม่นะบางทีแต่งงานแล้วแต่ไม่ได้รู้สึกถูกรัก อ่าบางคนเนี่ยแต่งงานแล้วนะแต่ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกถูกรัก บางคนเป็นลูกมีพ่อมีแม่แต่ไม่รู้สึกถูกรักรู้สึกว่าพ่อแม่ไม่รักตัวเองรักอีกคนหนึ่ง นะครับ เราจะต้องเราจะต้องเปลี่ยนความคิดพี่น้อง ถึงพ่อแม่แสดงออกไม่เหมือนกันแต่เราต้องเปลี่ยนความคิดว่าพ่อแม่รักเรา เพราะบางครั้งความความเชื่อว่าพ่อแม่ไม่รักเราเกิดขึ้นจาก การเปรียบเทียบเขาทำแบบนั้นเขาทำเลยทำคำนี้เขาเลยไม่รักเราแต่เราต้องเปลี่ยนใหม่ เราไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครแค่เรารู้ว่าพ่อแม่รักเราก็พอ โอเคไหมครับและเราและเราสามารถยิ้มได้นะครับพระคัมภีร์บอกว่าใบใบหน้าของเราเนี่ยจะแช่มชื่นนะครับคือใบหน้ายิ้มได้นะครับ แต่เมื่อใจเศร้าหมองคืออะไร แต่เมื่อใจเศร้าหมองคือ เวลาเรามีความทุกข์นะครับโดยเฉพาะรู้สึกเบื่อหมดหวัง ท้อแท้ใจ ผิดหวังอกหัก นะมันจะทำให้นะพระคัมภีร์ไม่ได้เราเข้าใจนะพระคัมภีร์บอกว่าใจยินดีเนี่ยทำให้ร่างกายยินดีใบหน้าแช่มชื่น แต่ใจเศร้าหมองมันไม่ได้ส่งผลต่อร่างกายเท่านั้นพี่น้องมันบอกว่าทำให้จิตวิญญาณดวงจิตจิตวิญญาณเนี่ยสลาย คือมันส่งผลลึกอะร่างกายเราประกอบด้วย จิตจิตใจร่างกายจิตใจจิตวิญญาณใช่ไหม ใจดีเนี่ยส่งผลต่อร่างกาย แต่ใจที่เศร้าหมองมันส่งผลทั้งร่างกายและจิตวิญญาณด้วย ทำให้ดวงจิตแตกสลายนะครับทำให้ดวงจิตแตกสลายพระคัมภีร์ภาษาอังกฤษบอกว่า sorrow heart sorrow of the heart Broken the spirit ก็คือทำให้ใจของเราเนี่ยมันมีจิตวิญญาณเราเนี่ยมันมีความแตก นะครับมันมีความแตก สุภาษิตบทที่สิบเจ็ดข้อยี่สิบสองบอกว่าใจร่าเริงเนี่ยเป็นยาอย่างดีแต่จิตใจชอกช้ำทำให้กระดูกแห้ง กระดูก นะ รู้ไหมนักวิทยาศาสตร์บอกว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยมันเกิดขึ้นจาก ข้อไข กระดูกเราเนี่ย ข้อข้อกระดูกเราเนี่ย นะมันต้องชุ่มชื้น นะ ถ้ามันแห้ง มันทำให้เรา ภูมิคุ้มกันเรามันตก นะครับ เขาเขาลองทดสอบว่าจะทำยังไงที่เราจะรู้เรื่องภูมิคุ้มกันเนี่ย ว่าศึกษาเขาก็เลยเอานักเรียนแพทย์นะ ครึ่งหนึ่ง ไปดูหนังที่มันเศร้าๆนะครับ ก่อนเข้าไปก็เจาะเลือดตรวจภูมิคุ้มกัน พอไปดูเสร็จผ่านไปแบบหลายชั่วโมงมากๆเอามาตรวจเลือดภูมิคุ้มกันตก เออ เขาก็รับนักเรียนแพทย์อีกกลุ่มหนึ่งแบ่งครึ่งหนึ่งไปดูหนังที่มีความสุขหนังรักหนังตลกหนังอะไรดีๆนะ ดูก่อนเข้าไปก็เจาะเลือดตรวจภูมิคุ้มกัน พอดูเสร็จปุ๊บก็ตรวจภูมิคุ้มกันภูมิคุ้มกันขึ้น อ่าแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะ ฉะนั้น ร่างกายของเราเนี่ยมันตอบสนองต่อ สิ่งที่เราได้รับเข้ามานะครับ บางทีเรามีความทุกข์นะบางคนเนี่ยเอาความทุกข์มาใช้ซ้ำๆเข้าใจไหมเอาความทุกข์มาใช้ซ้ำๆหมายความว่าไงครับ เออ ทำนั้นผิดพลาดสมมติว่าไปตลาดจ่ายเงินเกินไปสิบบาท ไม่น่าเลยไม่น่าเสียดายตังค์ไอ้สิบบาทเนี่ยคิดสิบวัน คิดซ้ำๆคิดซ้ำๆโอ้อกหักเศร้าไม่ขอคืนเขาไม่ให้คืนแน่เลย คิดซ้ำเอาซ้ำ เอาวันนี้ใช้ไปแล้วพรุ่งนี้ใช้อีกพรุ่งนี้ใช้อีกใช้ไปสิบวัน ภูมิคุ้มกันลดต่ำลงเรื่อยๆจิตจิตวิญญาณเนี่ยมีรอยรอยขูดขีดเป็นแผลเพราะว่า broken ใช่ไหมแตกใจจิตวิญญาณเรา broken คือมันแตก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  จิตวิญญาณเนี่ยเป็นที่ให้ชีวิตพระคัมภีร์ว่าจิตวิญญาณไปให้ให้ชีวิตพอพอความโศกเศร้าของเราความชอกช้ำเนี่ยมันทำให้ใจแตกสลายเนี่ยจิตวิญญาณแตกสลายเนี่ยมันส่งผลต่อทั้งจิตวิญญาณเรา ที่เราจะแบบสัมผัสพระเจ้า ที่จิตใจเราก็ไม่ดีร่างกายเราก็ป่วย อ่าพี่น้องร่างกายเราก็ป่วย แม่ผมมีเพื่อนคนหนึ่งเป็นเศรษฐีนะครับรวย รวยมากแล้วก็ เขาก็แบบเหมือนกับ ชีวิตดีครับแล้วก็กำลังจะแบบอยากจะแบบไปเที่ยวหาเพื่อนๆนะ จะเดินทางมาหาแม่ที่เชียงใหม่ เพราะเป็นเพื่อนสมัยเรียนสมัยเรียนเลยนะ แล้วก็บอกเออก่อนจะเดินทางไปเที่ยวไปตรวจร่างกายก่อน ไปตรวจร่างกายปรากฏว่าพบมะเร็ง หลังจากนั้นจิตตกเลย ดิ่งเลยดึงดึงร่างกายสุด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 ครับ สุดสุดจนสุดท้ายตายเลย แล้วก็แม่ก็ต้องเดินทางจากเชียงใหม่มาร่วมงานศพเขาแม่บอกว่า มันบอกว่ามันจะมาเยี่ยมเราเราต้องมาเยี่ยมมัน <laughs> ต้องมางานศพจากคนที่แบบว่าชีวิตดีนะไม่มีปัญหาอะไร พอตรวจร่างกายเจอว่าเป็นมะเร็งปุ๊บก็หลังจากนั้นก็ใจแย่เลยนะครับ พี่น้อง เราอะ ต้อง เรียนรู้ที่ไม่เอาความทุกข์มาใช้ซ้ำๆเอาหันไปหาคนข้างอย่าเอาความทุกข์มาใช้ซ้ำๆ บางคนคิดถึงสมัยนู้นสมัยตอนนักเรียน ไปคัดกีฬาแล้วเราอยากจะได้เข้าเป็นตัวจริงแต่เราไม่ได้เราตก แล้วก็เอาเรื่องนั้นมาคิดซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆถ้าตอนนั้นเราได้เป็นตัวแทนโรงเรียนเราคงไม่ได้เป็นแบบนี้ถ้าตอนนั้นถ้าตอนนั้นถ้าตอนนั้น ถ้าตอนนั้นตลอด บางคนเอาความทุกข์นั้นมาใช้ยี่สิบ สามสิบปีสี่สิบปีแล้ว <laughs> ยังไม่เลิกใช้เลย พี่น้อง เมื่อเราคิดถึงสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่มันผิดพลาดสิ่งที่มันล้มเหลวสิ่งบางคนคิดถึงตัวเองล้มเหลวล้มเหลวเราล้มเหลวเราล้มเหลวเราล้มเหลว เวลาเราบอกว่าเราล้มเหลวเนี่ยเรากำลังแช่งตัวเองเรากำลังบอกตัวเองว่าเราล้มเหลวเราล้มเหลว เราบอกตัวเองทุกวัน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 และมันก็ทุกข์ พี่น้องไหมบางคนพูดกับตัวเองว่าฉันมันไม่มีความสุขฉันไม่มีความสุขฉันเบื่อฉันไม่มีความสุขเอาไอ้คำพูดเนี้ยมาใช้ซ้ำๆนะแล้วมันซ้ำพอมันซ้ำเป็นยังไงครับพอเราพูดกับตัวเอง ใจเราเป็นไง ใจเรามันก็ห่อเหี่ยวใจเราก็มันหมดก็หมดกำลังนะ แต่เราอ่ะควรจะเปลี่ยนใหม่เอาความสุขมาใช้ซ้ำๆนะ ในชีวิตเราต้องมีความสุขบ้างเลยนะใช่ไหม มีไหม เอามีใครเนี่ยเราเคยมีความสุขบ้างยกมือขึ้น อ่า ถ้าจำไม่ได้ก็จดออกมา มีความสุขอะไรมั่ง บางคนบอกโอ้ ลูกสาวแต่งงานมีความสุขโจทย์เอาได้หลานใหม่มีความสุขโจทย์อ่าได้ไปกินอาหารมื้อนั้นอร่อยมากจดออกมา แล้ว จินตนาการพี่น้องจินตนาการอ่ะไม่ได้มีเอาไว้ สำหรับแค่ดูการ์ตูนเท่านั้นจินตนาการมีเอาไว้เอามาใช้ซ้ำๆอย่างเช่นเราไปกินอาหารมื้อหนึ่งใช่ไหมโอ้อันนี้อร่อยมากมีความสุขมากวันนั้นโอ้โหครอบครัวมารวมตัวกันมีความสุขมากจินตนาการคิดถึงเหตุการณ์นั้น โอ้โหยิ้ม พี่น้องแค่พี่น้องแกล้งยิ้มอ่ะ หรือยิ้มจริงนะ มันก็หลอกสมองเราให้หลั่งสารแห่งความสุข เข้าใจไหมพี่น้องเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยพระองค์เราไปโทษพระเจ้าไม่ได้นะพระเจ้าทำไมพระองค์ไม่ดูแลสุขภาพเราทำไมปล่อยให้เราป่วยทำไมให้เราเป็นหวัดทำไมให้เราเป็นภูมิแพ้เราเราโทษพระเจ้าไม่ได้พระเจ้าได้สร้างสิ่งเหล่านี้อยู่ในร่างกายของเราอยู่แล้ว พี่น้องเข้าใจไหม แต่เราต้องเรียนรู้นะทำไมพระคัมภีร์จึงบอกว่าให้เราขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีทำไมพระคัมภีร์จึงพูดแบบนั้นเพราะอะไรครับ เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อเราคิดถึงเหตุการณ์ดีๆขอบคุณพระเจ้าเรายิ้มใช่ไหม โอ้ลูกแต่งงานมีความสุขมากเลยวันนั้น เอาความสุขมาใช้ซ้ำได้ อย่าปล่อยให้มันผ่านแล้วผ่านไป สมมติว่าบางคนซื้อรถใหม่โอ้ยดีใจมากเลยซื้อมือถือใหม่คิดถึงเหตุการณ์นั้นโอ้ตอนนั้นเราได้มือถือใหม่โอ้รถใหม่มีความสุขมากเลย ถึงรถมันจะเก่าไปแล้วแต่เรายังสามารถใช้ความสุขตอนนั้นได้อยู่พี่น้องเอเมนไหม เออมากกว่านั้นคิดถึงพระเจ้า คิดถึงพระองค์ความดีของพระองค์ต่างๆเข้าในชีวิตนะครับ พระคัมภีร์บอกว่าใจร่าเริงเป็น ยาอย่างดียาที่พี่น้องกินเข้าไปเนี่ย มัน มันแค่ไปจัดการปัญหาเรื่องนึงแต่มันสร้างปัญหาอีกหลายเรื่อง เข้าใจป่ะยาที่กินเนี่ยมันไม่ดีอย่างน้อยมันเป็นแป้งแหละกินเข้าไปแป้งมันมันคือคาร์โบไฮเดรตนะครับมันก็คือจะทำให้เป็นไขมัน <laughs> ทำให้อ้วน เพราะยาเนี่ยมันคือเอาตัวยาผสมกับแป้งนะครับให้เรากินพี่น้องเข้าใจไหมและ พระคัมภีร์ว่าจิตใจชอกช้ำทำให้กระดูกแห้งก็คือว่า ข้อกระดูกเราเนี่ยที่มันผลิตไอสารที่ทำให้เราแข็งแรงเนี่ยมันแห้งมันไม่ไม่ผลิตอ่ะ พอมันแห้งมันไม่ผลิตปุ๊บร่างกายเราก็ป่วย นะมันก็ป่วยง่ายที่จริงเนี่ยนักวิทยาศาสตร์หรือหมอตอนที่ผมเรียนวิทยาศาสตร์ อาจารย์บอกว่าในอากาศเนี่ยมันมีเชื้อโรคเต็มทุกอย่างเลย เชื้อวัณโรคเชื้อทุกอย่างมีหมด ทุกเชื้อทุกไข้หวัดใหญ่ไข้แรงทำมีหมด แต่ถ้าร่างกายเราภูมิดี เราไม่เป็นไร แต่ถ้าภูมิไม่ดีเป็นถ้าพี่น้องเข้าเข้าโรงพยาบาลปอดพี่น้องจะเห็นว่าเขาบอกอย่าให้เด็กอายุต่ำกว่าสิบสองเข้าโรงพยาบาลปอดเพราะว่า ต่ำกว่าสิบสองภูมิยังไม่แข็งแรงจะติดเชื้อวัณโรค แต่ทุกวันนี้มี มีเหมือนกัน ในเชื้อต่างๆในอากาศมีแต่พี่น้องแข็งแรง แต่พอพี่น้องจิตใจห่อเหี่ยวพี่น้องมีความเศร้ามีความทุกข์ปุ๊บป่วยง่ายเลย ฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ของเราที่เราจะไม่ปล่อยให้จิตใจเราโศกเศร้าห่อเหี่ยวมีความทุกข์เอาไปบอกพระเจ้าเอเมนไหม อย่าเอามาเก็บไว้นะความทุกข์ใช้ครั้งเดียว เอาไปบอกพระเจ้าแล้วเอาไม่กลับคิดบางคนคิดถึงเหตุการณ์ครั้งนั้นคนนั้นปฏิเสธฉันไอ้คนนั้นด่าฉันฉันก็ยังเอามาด่าตัวเองซ้ำๆอยู่ถ้าเขาด่าเราเราปล่อยผ่านเลย ถ้าเหตุการณ์ในอดีตมีความทุกข์ปัญหาในชีวิตเรามีความทุกข์ปล่อยผ่านเลยอย่าเอามาใช้อีกโอเคไหม <coughs> และ กลไกหลอกสมองอย่าลืมนะครับยิ้มหน้ากระจก Mimetic Muscle ทำงานเมื่อไหร่สมองสั่งการว่าคุณมีความสุขถึงคุณจะสุขหรือไม่สุขก็แล้วแต่สมองคุณเชื่อ เชื่อกล้ามเนื้อมากกว่าเชื่อสถานการณ์คุณ โอเคไหม ถ้าวันนี้พี่น้องไม่ยิ้มเลยไม่หัวเราะเลยอ่ะไปอยู่หน้ากระจก ฝืนยิ้ม แล้วก็คิดถึงเหตุการณ์ที่มีความสุขกินอาหารนั้นอร่อยตอนนั้นได้เสื้อใหม่ตอนนั้นได้เลื่อนขั้นยิ้มยิ้มเอาความสุขมาใช้ซ้ำโอเคไหม และมากกว่านั้นนะครับถ้ามีความทุกข์บอกพระเจ้าระบายออกไป ให้พระเจ้าแล้วทิ้งไม่ต้องกลับเอาเก็บมาคิดใช้ละความทุกข์ใช้ครั้งเดียว เอาพูดกับคนข้างๆความทุกข์ใช้ครั้งเดียว ความสุขเอามาใช้ซ้ำๆ โอเคไหม <laughs> บางคนคิดถึงแต่ทะเลาะกับภรรยาสามวันก่อนเอามาใช้สามวัน <coughs> สามวันเอามาใช้สามวันแล้วเนี่ยทะเลาะยังเอามาคิดใช้ซ้ำอีกอย่าเอามาใช้ซ้ำ โอเคและเมื่อพี่น้องทำแบบนี้นะครับ ยิ้มให้ตัวเองทุกวันหน้ากระจก พี่น้องจะพบว่าเอ๊ะทำไมเรามีความสุขมากขึ้น ทุกวันนี้คนซึมเศร้าคนมีปัญหาเพราะว่าเขาเอาความทุกข์มาใช้ซ้ำอย่าใช้ซ้ำใช้ครั้งเดียวความสุขใช้ซ้ำๆใช้บ่อยๆตื่นเช้ามาขอบคุณพระเจ้าก่อนเลย ขอบคุณพระเจ้ายิ้มให้กับพระเจ้า ชีวิตเรามีความสุขเดี๋ยวนี้เรา มีร่างกายแข็งแรงเราขอบคุณพระเจ้าเรามีเงินในกระเป๋าขอบคุณพระเจ้าเช้านี้มีอาหารกินขอบคุณพระเจ้าเราเมื่อเราเริ่มทำนะครับเราจะพบว่าสถานการณ์ชีวิตของเรามันจะเปลี่ยนร่างกายเราจะเปลี่ยนนะเราจะเป็นคนที่มีสุขภาพดีโอเคให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับ พระวจนะของพระเจ้าเป็นพระคัมภีร์ข้อเดียวสั้นๆแต่สำคัญมากคือจิตใจร่าเริงนั้นเป็นยาอย่างดีจิตใจที่ดีนั้นทำให้ใบหน้าแช่มชื่นและทำให้เรามีสุขภาพที่ดีด้วยข้าแต่พระเจ้าเราอวยพรทุกๆคนในเวลานี้เราได้เข้าใจแล้วว่าความทุกข์เอามาใช้แค่ครั้งเดียวแต่ความสุขสามารถเอามาใช้ซ้ำๆได้ขอพระเจ้าให้พี่น้องเอาความสุขมาใช้ซ้ำๆทุกวันให้ร่างกายของเขาเปลี่ยนให้ใบหน้าของเขาร่าเริงให้ยินดีให้มีความสุขข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์อวยพรในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เราจะเรียนเพลงชีวิตคริสเตียน